สวัสดีครับทุกคนเจอกันกับ Tyme to see the world episode ที่ 3 แล้วนะครับสำหรับครั้งนี้เรามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบโลกอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้จะพาอ้อมโลกไปยังประเทศเม็กซิโก เกิดอะไรขึ้นบ้างในประเทศเม็กซิโกเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับมันเกิดกรณีของการสร้างเป็นแคมเปญขึ้นมาอย่างหนึ่งนะครับในเมืองเม็กซิโกซิตี้ซึ่งถือว่าเป็นเมืองหลวงของประเทศเม็กซิโกนะครับเขาได้จัดการเอาเป็นที่นั่งนะครับแล้วก็มีอวัยวะเพศชายตั้งอยู่ตรงนี้นะฮะหรือ penis ตั้งไว้ตรงนี้เพื่อที่จะเป็นการแคมเปญว่าให้คนทั่วๆไปได้รับรู้ว่าในแต่ละวันที่ผู้หญิงจะต้องเจอนะครับ การคุกคามทางเพศเนี่ยมันโหดร้ายหรือมันเลวร้ายเพียงใดนะครับซึ่งกรณีเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นในเม็กซิโกซิตี้เนี่ยนะฮะเยอะแยะมากมายเลยก็เลยทำให้นะครับกรณีของ UN Women นะครับได้นำเอาแคมเปญนี้ไปเริ่มต้นใช้ที่ประเทศเม็กซิโกโดยเฉพาะยิ่งในเมืองเม็กซิโกซิตี้ซึ่งแน่นอนว่าพอไปทำเสร็จปุ๊บก็ติดป้ายบอกไว้ด้วยว่า it is uncomfortable to sit here but that is nothing compared to the sexual violence that women suffer on their daily journeys แต่ว่าที่นั่งตรงนี้เนี่ยนะครับมันอาจจะไม่สะดวกสบายมากนักนะครับแต่ว่าไม่มีอะไรที่จะสามารถเปรียบเทียบได้กับความรุนแรงทางเพศนะครับของที่ผู้หญิงเนี่ยจะต้องพบเจอในทุกๆการเดินทางของเขาซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากพอเอาไปทำแบบนี้ทุกคนก็พอเจอที่นั่งปุ๊บก็เริ่มสตันนึกถึงภาพเวลาเราขึ้น BTS ขึ้นไปแล้วแบบปรากฏว่าเอ้ามันมีที่นั่งที่มีจูวางไว้ด้วยแบบนี้นะครับก็เลยเกิดกระแสนะฮะหลากหลายมากมายนะครับบางก็เห็นด้วยบางก็ไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มผู้ชายหลายๆกลุ่มเลยที่รู้สึกว่ามันเป็นการคุกคามทางเพศเป็น sexism อย่างหนึ่งนะฮะ ก็ประเด็นนี้เนี่ยเป็นกระแสสังคมที่น่าสนใจเช่นเดียวกันในโลกขณะนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับคิดว่ามันเหมาะสมไหมในการจะทำแบบนี้เราสามารถที่จะเอามาแชร์ไอเดียกันได้แล้วก็ถ้ามันเกิดขึ้นในกรุงเทพคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในโลกนะครับแล้วก็จริงๆในกรุงเทพเองเนี่ยนะฮะก็มีกรณีของการคุกคามทางเพศหรือการลวงลามทางเพศเนี่ยพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับหากนำเอากรณีแบบนี้มาใช้ที่กรุงเทพคิดว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าโดยส่วนตัวอาจจะมองว่ามัน น่าจะมีวิธีการอย่างอื่นในการที่จะแคมเปญมากขึ้นแต่ว่าแน่นอนมันเรียกเสียงฮือฮาแล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นการเรียกให้คนอื่นเนี่ยมามองถึงประเด็นนี้ได้อย่างน่าสนใจมากยิ่งขึ้นอาจจะทำสักวัน2วันเนี้ยน่าจะโอเคแต่ว่าถ้าทำในระยะยาวๆเนี่ย อาจจะดูแปลกๆไปหน่อยนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจด้วยว่าระยะเวลาที่เขาจะจัดเป็นประติมากรรมตรงนี้เนี่ยใช้ระยะเวลากี่อาทิตย์กี่เดือนเพราะว่าแหล่งข่าวไม่ได้บอกไว้แต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจพอสมควรเลยทีเดียววันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับครั้งหน้ามีข่าวอะไรที่น่าสนใจจะมาอัปเดตจะมาพูดคุยกันอีกครั้งวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ